กราบสำนึกพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ คุณน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนกันยายน 2564 นะครับ ในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเปิดเผยว่าเราอยู่ในหน่วยเนี้ย เราหาความรู้ใหม่ๆมาให้ ญาติธรรมได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าหน่วยเนี้ย ให้ความรู้สังคมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง วิบากกรรมนะครับ วิบากกรรมมันทำให้อะไรเกิด วิบากกรรมเนี่ย ผู้อื่นมาใช้หนี้เราทำให้เราเกิดกิเลส เมื่อเราเกิดกิเลสเราก็สร้างกรรม พอเราสร้างกรรมแล้ว เราก็จะต้องเป็นลูกหนี้เขา เราก็จะไปใช้หนี้เขาอีก ก็จะเวียนวนอยู่อย่างเงี้ย เหมือน ใน 31 ภพภูมิของโลกเราเนี่ย เราก็ผัดกัน ในการบ่วงโซ่อาหารเนี่ยก็กินกันไปกินกันมาชาตินี้เรากินเขาชาติหน้าก็ไปเกิดให้เขากินตามกฎแห่งกรรมอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงมาเปรียบเทียบถึง ดูรูปนี้นะครับ รูปเนี้ย สะพานไฟ หรือว่าคัตเอาท์นะครับ ก็มีหลายแบบ อันนี้ก็เป็น สะพานไฟที่อัตโนมัตินะครับก็เรียก safety cut ที่เขาโฆษณาว่าตัดก่อนตายต้องใช้ safety cut อะ ไฟเกินไฟรั่วอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดอัตโนมัติเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็สะพานไฟอันนี้ตัดอัตโนมัติ คือจะเปรียบเทียบยังไง วิบากกรรมเนี่ยมันก็เหมือนกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีที่มา มันมาถึงเราได้ยังไงเขาก็ส่งมาเนี่ยเขาส่งมา อย่างรูปที่เคยใส่นี่นะครับ เนี่ย จากโรงไฟฟ้าเนี่ยผ่านเสาไฟฟ้า มัน ไฟฟ้านี่มันมาจากไดนาโมนะครับพอมันมาแล้วมันมาผ่านมอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะทำงาน แต่ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเองแล้วมันไม่ได้เป็นไปเองตามที่เราคิดอ่ะ มันก็มีเหตุปัจจัยอ่ะทุกอย่างมีเหตุปัจจัย ฉะนั้นถ้าเรารู้เหตุ เราก็สาวไปหาผลได้นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่มีจึง ไอ้สิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยอ่ะมันมีเหตุปัจจัย แต่นี้ถ้าเรารู้วิธีเนี่ย เราก็สามารถตัดได้ เราตัดกระแสไฟเนี่ยเราใช้คัตเอาต์ตัดนะครับเนี่ยคัตเอาต์เนี่ยตัดไฟ คือไฟมันจะเข้ามาจากข้างบนแล้วก็ออกเข้าบ้านตรงนี้พอเรายกลงไฟก็ในบ้านก็จะไม่มีแล้วนะครับเนี่ย ก็จึงมาเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ย เหมือนกับที่เราพูดถึงเรื่องวิบากกรรมวิบากกรรมส่งผลมาเนี่ยเราก็พูดกันเรื่องวิบากกรรมทุกวันแต่เราไม่ได้พูดถึงว่ามันมาจากไหนไง มันก็มีที่มาวิบากกรรมอ่ะ แล้ววิบากกรรมเนี่ยมันหมดได้ไหมมันก็หมดได้ เพราะว่ามันก็มีวิธีการอ่ะ เช่นการบำเพ็ญธรรมนะครับการบำเพ็ญธรรมเนี่ย ถ้าเราจะเอาบำเพ็ญง่ายเนี่ยเราก็ต้องรับธรรมะ เห็นความต่างไหมครับถ้าไม่รับธรรมะเนี่ยมันจะไปติดกิเลส กรรมวิบากอะถ้ารับธรรมะแล้วจะไม่มีนะครับเนี่ยสถานธรรมเขาเอาออกให้ได้ แต่ในเนี้ยมันพื้นที่มันจำกัดเขาก็ไม่ได้บอกวิธีอะถ้าคนอยากรู้ก็ไปขอสถานธรรมว่า ข้าพเจ้าขอรับธรรมะ ข้าพเจ้าขอให้เอากิเลสกรรมวิบากออกให้ด้วยเนี่ยสถานธรรมเขาก็ทำให้ได้เพราะสถานธรรมเนี่ยมันเขาเปรียบเหมือนคาแคร์ล้างรถอะ รถเราเลอะเราเอาไปให้เขาล้างเขาก็ล้างให้เขามีบุคลากรสถานธรรมก็มีบุคลากรนะครับ แต่นี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วอะ เราก็สามารถ ที่จะตัดวิบากกรรม แล้วอะไรเป็นเครื่องมือ ซื้อจุนอะซื้อจุนให้ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานสถานธรรมอะเขารู้เขาก็ใช้พิธีกรรมเนี่ยทำไอ้แบบเนี้ยได้ พอเขาตัดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราตัดไฟฟ้า พอเราตัดไฟฟ้าไฟฟ้าในบ้านเราก็ไม่มีละเนี่ยมันตัดได้ คือไม่ใช่ว่าเราก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปงั้นไม่ใช่ครับมันตัดได้ไฟฟ้ามันตัดได้วิบากกรรมนี่มันก็ตัดได้ เมื่อ ยุคนี้เป็นยุค ที่ปกโปดเนี่ย พระอาจารย์อ่ะก็ มาไก่เกลี่ยแล้วนะวิบากกรรมเนี่ยทุกคนมีวิบากกรรม เป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกัน แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญ เรามาชดใช้แล้วก็มารับซึ่งกันและกัน ฉะนั้นถ้า เราจะทำให้โลกเขาก็พูดกันมาเป็นแบบให้โลกสันติภาพอ่ะ พวกเราก็ต้องสันติภาพก่อนนะครับคือทุกๆสถานธรรมก็สันติภาพ ทุกคนก็มาเจอกันก็มาชดใช้แล้วก็วิบากกรรมซึ่งกันและกัน ถ้าเราใช้เครื่องมือคือมหาภัยทานเนี่ยพอเรารับธรรมะเราก็ทำแบบเนี้ยพอทำแบบนี้ก็เอาวิบากกรรมทั้งสองฝ่ายมันจะหมด คือไม่ใช่พูดลอยๆนะครับเพราะว่าก่อนจะให้ความรู้สังคมเนี่ยเราต้องพิสูจน์นี่ก็พิสูจน์มาหลายปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งทำมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วมันได้ผลจริงๆวันนี้ก็เลย ถึงเวลาที่ต้องเผยแพร่และเผยแพร่ให้ทุกคนได้มีโอกาส ลบล้างหนี้ วิบากกรรมซึ่งกันและกัน พอลบล้างแล้วการบำเพ็ญธรรมก็จะสะดวกโลกก็จะสันติภาพ ทุกๆสถานธรรมทำได้หมดนะครับเพราะว่าซือจุนเนี่ย18สายธรรมเนี่ยถ้าเอาขวัญวิญญาณของซือจุนมาทำเนี่ย จะเป็นเอกภาพไงทำเหมือนกันเนี่ยคือการเอกภาพคือทำอย่างเดียวกันเป็นแนวทางเดียวกัน มันก็จะเป็นเอกภาพเมื่อธรรมะเป็นเอกภาพการไปทำให้โลกเป็นเอกภาพสันติภาพมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ เรื่อง ทำให้ เราเองพวกเราเองเอกภาพก่อนนะเนี่ย ซือจุนนั่นท่านมีปัญญาญาณไงท่านรู้แต่เวลาถึงตอนนั้นน่ะ บางครั้งมันก็ยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลามันก็เผยแพร่ไม่ได้ เปรียบเหมือนผู้น้อยเนี่ยเผยแพร่มาเป็นสิบสิบปีนั้นเผยแพร่ไม่ได้ไงอุปสรรคก็เยอะ พอถึงเวลามันก็ เตียนซือเมตตาพอเป็นปณิธานส่วนตัวตอนนี้ไม่มีใครว่าแล้วเนี่ยมันถึงเวลามันก็ทำได้ไอตอนก่อนมันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยมันทำไม่ได้อุปสรรคมันเยอะจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลย เอามา เผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ เราเคยได้ยินปริศนาธรรมไหมครับว่า อริยะเนี่ยเขากลัวเหตุ ปุถุชนเนี่ยกลัวผล แต่ในคำสองคำเนี่ยมันก็มีอีกหลายด้าน อย่าง อริยะเนี่ยเขารู้เหตุเขาแก้เหตุ ปุถุชน ไม่รู้เหตุก็แก้ที่ผล มันเปรียบเหมือนเรา พระอาจารย์มาให้เราแก้ที่วิบากกรรมใช่ไหม เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ไม่ขออภัยอาวุโสนะครับคือบางทีเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเราก็เลยคิดว่ามันมาต้องมาแก้ที่กิเลสไงจริงๆมันแก้ที่วิบากพอวิบากไม่มากิเลสไม่เกิดครับ มันขาดเหตุปัจจัยอ่ะมันขาดเหตุปัจจัย มันก็แก้ได้ จึงว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ครับวันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดไม่ชัดเจนขาดตกบกพร่องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสก็ให้อภัยนะครับ หน่วยให้ความรู้สังคมยินดีนะครับใครจะชี้แนะ จะเผยแพร่อะไรก็ เชิญเข้ากลุ่มมหาอภัยทานได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ